สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปดมีเรื่องคุณยายมาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ใช่คุณยายของโอ๊ตนะ เป็นคุณยายที่ป้าโอ๊ตได้พบปะสองคนนะ เป็นคนไทยหนึ่งคน เป็นฝรั่งหนึ่งคน อีกคนหนึ่งก็เป็นคุณยายที่ดูมาจากรายการคนค้นคนนะคะ ฟังกันดูซิแล้วคุณได้อะไรจากเรื่องของคุณยายที่โบ๊ทเล่าให้ฟัง คุณยายคนที่หนึ่งเป็นคุณยายขายไม้กวาด ตอนนั้นโบ๊ทเรียนอยู่พาณิชย์เรียนปั่นปวชอ่าอยู่ที่ปทุมธานี โบ๊ทก็อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่เล็กจริงๆ <laughs> เพราะว่าโบ๊ทฟังจากผู้ใหญ่เขาคุยกันว่าหมู่บ้านเนี้ยสร้างเพื่อเลี่ยงภาษีหมู่บ้าน เขาก็เลยทำทางถนนเนี่ยนะรถสวนกันไม่ได้ เหมือนกับประมาณว่ามันผิดขนาดนะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณยายแต่อย่างใด เป็นทาวน์เฮาส์วันหนึ่งคุณยายเขาก็เดินแบกไม้กวาดมานะ แล้วเขาก็ถามทุกบ้านเลยว่าเออหนูซื้อไม้กวาดไหม เขาก็ค่อยๆเดินเดิน คุณยายน่าจะอายุประมาณเปรียบเทียบจากอายุของของยายโบ๊ทเองนะ ยายโบ๊ทเนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดนะ เขาก็กระย่องกระแย่งแต่คุณยายที่มาขายไม้กวาดเนี่ยดูแล้วเด็กกว่าเด็กกว่ายายของป้าโอ๊ตนะ เพราะฉะนั้นน่าจะอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าๆ แกก็เดินแบกไม้กวาดของแกไป พวกก็เรียกคุณยายมาบอกยายยายมา หนูซื้อไม้กวาดสองอันก็มีเงินเท่านี้ไง แต่จำราคาไม่ได้นะว่ายายขายเท่าไหร่ ยายก็บอกว่ายายอะทำเองอยู่บ้านตรงนู้นอยู่กับลูกหลานยายอะไม่อยากอยู่เฉยๆไงจริงๆลูกหลานนะไม่ได้ให้ยายทำอะไรหรอกแต่ยายอะเบื่ออยู่เฉยๆยายก็เลยทำไม้กวาดแล้วก็เอาออกมาเดินขายเองในละแวกหมู่บ้านเป็นการออกกำลังกายไปอันนั้นก็จบไปพอซื้อไม้กวาดคุณยายเสร็จคุณยายก็เดินหายไปสักพักหนึ่งป้าข้างบ้านเขาก็เดินมาถามว่าโอ๊ตโอ๊ตซื้อไม้กวาดคุณยายเหรอเขาไม่เรียกเลยคุณยายบอกโอ๊ตโอ๊ตซื้อไม้กวาดยายเมื่อกี้เหรอบอกใช่ทำไมอ่ะบอกยายแกไม่จนหรอกนะยายแกอยู่บ้านหลังใหญ่บ้านทรงไทยตรงนู้นน่ะก็เห็นเพราะว่าบ้านทรงไทยหลังนั้นเป็นบ้านแบบหลังใหญ่มากๆเลยไงมองไปก็เห็นแกชอบเดินแบกไม้กวาดขายทำให้คนเขาสงสารแล้วก็ช่วยซื้อทั้งๆที่บ้านแกก็ไม่ได้จนเลยนะพวกก็ฟังเฉยๆก็ก็ไม่เป็นไรอยากได้ไม้กวาดมาใช้อยู่แล้วไงอันนี้ก็จบไปหนึ่งนะคุณคิดว่าคุณได้อะไรจากเรื่องนี้ผมไม่สนใจไงว่าคุณยายเขาจะมีฐานะยังไง โบ๊ทก็อยากจะอุดหนุนคุณยายไง แกแบกไม้กวาดมาหนักอ่ะ ก็อยากจะอุดหนุนแกแล้วอย่างนึงอ่ะไม้กวาดก็เป็นสิ่งที่โบต้องการใช้แล้วโบก็อุดหนุนจากเงินที่โบพอจะจับจ่ายได้ไงแกจะมาเพื่อจะมาหลอก หรือไม่หลอกเรื่องของแกไงเรามีความตั้งใจที่จะช่วยอุดหนุนไง เราไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นคือเขาจะมาหลอกหรือไม่หลอกก็เรื่องของเขา ถ้าเราคิดดีเราตั้งใจที่จะทำ จบที่เรา ส่วนเขาเขาจะมาหลอกหรือจะยังไงอันนั้นก็เรื่องของเขาไงไม่เกี่ยวแล้วจบแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งอะโบทคิดอีกด้านหนึ่งคือคุณยายก็บอกอยู่ว่า ยายอะอยู่กับลูกกับหลานเขาก็มีเงินให้ยายใช้แหละแต่ยายอะเบื่อไม่อยากอยู่เฉยๆก็เลยทำไม้กวาดมาขายแล้วก็เดินออกมาออกกำลังกายไปในตัวเขาก็ไม่ได้มาหลอกอะไรไหมอันนี้คือในส่วนของโบ๊ทนะป้าข้างบ้านอ่ะเขาคิดไป อีกแบบนึงอะนะอ่าแล้วคุณฟังแล้วคุณคิดยังไงเอาจริงๆนะคุณอย่าคิดตามโบ๊ทแบบโอ้โหพอโบ๊ทบอกว่า ดูดีโลกสวยแล้วคุณคิดตามโลกสวยเอาแบบครั้งแรกเลยที่คุณได้ยินนะแล้วคุณคิดยังไงอ่าเรื่องที่สอง คุณยายจากรายการคนค้นคน เป็นคุณยายที่ลูกหลานไม่ได้ทอดทิ้งเหมือนกันแต่เขาไม่ยอมไม่อยู่กับลูกกับหลานลูกหลานเคยมารับแกก็ไม่ไปแกก็อยู่กระท่อมในป่าของแกคนเดียวแหละก็มีลูกหลานเข้ามาเยี่ยมบ้างเอาอาหารเอาอะไรมาให้นะแล้วก็มีคนที่เขา เอาปลาแห้งอาหารแห้งมาให้แล้วแกก็บอกว่า บางครั้งอ่ะมันขึ้นรากินไม่ทันแกก็ล้างล้างล้างแล้วก็เอามาย่างเอามาทำเป็นอาหารกินเพราะว่านึกถึงคนเอามาให้เขาบอกว่าลูกหลานตั้งใจเอามาให้แล้วจะไปทิ้งของเขาได้ยังไงแกก็ล้างกินเขาบอกไม่เป็นไรหรอกแล้วทุกๆวันเนี่ยคุณยายก็จะเดินกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งไปที่ที่ดินของแกแล้วแกก็จะขุดบ่อทีละเล็กเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยตรงนั้นถ้าพอจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่าฝายกั้นน้ำคุณยายเนี่ยนะบอกว่าอยากทำตามพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าณตอนนั้นนะณตอนนั้นรัชกาลที่เก้าท่านยังคงมีชีวิตอยู่ แล้วทุกๆวันเนี่ยคุณยายก็จะเดินกระย่องกระแย่งหลายกิโลเลยอ่ะ คนที่เขาไปทำรายการคุณยายอ่ะผู้ชายนะเขาเป็นผู้ชายเขายังเหนื่อยเลยอ่ะแล้วเขาบอกโอ้โหคุณยายอ่ะอายุตั้ง เท่าไหร่อ่ะแปดสิบกว่าเก้าสิบแล้วอ่ะแข็งแรงเดินได้คุณยายก็บอกก็ค่อยๆเดินไปแล้วคุณยายใส่รองเท้าแตะหูหนีบด้วยนะคุณยายเก่งมากแข็งแรงมากอ่ะคุณยายบอกว่าไม่อยากเป็นภาระให้ลูกให้หลานไง เขายังทำอะไรช่วยอะไรตัวเองได้อยู่เขาก็ทำไง แต่วันหนึ่งอะถ้าเกิดมันจะตายไปก็ให้มันตายไปเดี๋ยวลูกหลานเขาก็มาเอาร่างไปเองนะคุณฟังแล้วคุณคิดอะไรยังไงได้อะไรจากเรื่องนี้คุณยายท่านที่สามก็คือคุณยายอายุเก้าสิบห้าคนนี้เนี่ยเป็นฝรั่งป้าโอ๊ตไปทำความสะอาดบ้านให้เขาคนที่ประกาศหาคนทำความสะอาดบ้านเนี่ยคือลูกชายโอ๊ตไปเจอมาจากในอินเทอร์เน็ตโอ๊ตก็ส่งข้อความไปลูกชายบอกว่าให้ยูโทรไปที่เบอร์นี้เป็นเบอร์ของแม่เขาแม่เขาอ่ะอยู่บ้านคนเดียวต้องการที่จะหาคนทำความสะอาดแม่เขาอ่ะไม่เล่นอินเทอร์เน็ตเล่นอะไรไม่เป็นอ่ะโอ๊ตก็โทรไป พอโทรไปก็นัดเจอโอ๊ตก็ไปที่บ้านถ้าคุณสนใจโอ๊ตมีวิดีโอตอนที่ไปทำความสะอาดบ้านคุณยายอายุเก้าสิบห้านี่ด้วยนะก็คุยกับคุณยายว่าราคาที่โอ๊ตคิดเป็นราคานี้ยี่สิบโอ๊ตบอกชั่วโมงละยี่สิบเหรียญแต่คุณยายบอกว่า เขาจ่ายให้ได้แค่ชั่วโมงละสิบห้าเหรียญโอ๊ตก็เลยบอกเดินทางนิดนึงอ่ะแต่ในใจอ่ะโอ๊ตนึกถึงพ่อแม่ของโอ๊ตว่าเออถ้าเป็นย่ายายตาปู่ย่าของโอ๊ตเนี่ย ไหนๆก็มาแล้วไงแล้วในบ้านของคุณยายอ่ะไม่มีใครเลยไงแล้วคุณยายยังเดินเองก็ยังไม่ได้ต้องใช้ไม้ค้ำมาแล้วเขาอยู่ของเขาคนเดียวนะณตอนนี้เนี่ยคุณคิดยังไง <laughs> ลูกหลานเขาไม่ได้ทิ้งหรอกแต่แกอยู่กับใครไม่ได้อันนี้โพสสัมภาษณ์เขามาเขาเคยไปอยู่ที่ สถานดูแลคนสูงอายุ แล้วเขาก็อยู่ไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เป็นลูกสะใภ้อะแม่ผัวกับลูกสะใภ้ไม่ถูกกันแต่อื่นๆอันนั้นก็ไม่รู้รู้แต่ว่าแกอยู่ไม่ได้แกก็เลยไม่อยู่แล้วก็มาอยู่บ้านเองส่วนลูกชายเนี่ยก็มีบ้านอยู่อีกรัฐนึง แต่เขาก็มีไปไปมามาเยี่ยมเหมือนกันนะ พอวันนั้นไปถึงเนี่ยพอดูสภาพบ้านแล้วอ่ะมันมีกลิ่นฉี่ด้วยแล้วก็บ้านก็ไม่ได้รกอะไรมากนะคุณยายก็บอกว่าเออให้ทำที่ครัวให้ทำตรงนั้นนี้แล้วมันมีตรงบริเวณที่แบบเก็บพวกกระดงกระดาษแกก็ไม่ให้แตะอะไรทั้งนั้นเป็นพวกจดหมายเป็นเอกสารของแกเงี้ยก็ทำเท่าที่แกให้ทำก็เลยบอกว่าอ่ะเอางี้ ถ้ายูยังไม่ตัดสินใจว่าจะให้ไอจ้างไหมเนี่ยไหนๆวันนี้ไอก็มาแล้วเนี่ยโพสเสนอให้เขานะยูให้ไอทำไหมล่ะไอจะทำให้ครั้งต่อไปเนี่ยก็คือสัปดาห์หน้าหรือเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ายูโอเคจะให้ไอมาทำในราคาที่ไอเรียกไปเนี่ยโทรไปแล้วกันนะหรือถ้ายูไม่โทรเดี๋ยวไอจะโทรมาถามแล้วกันว่ายูจะให้ไอมาทำไหมคุณยายก็เลยบอกว่าอ่ะตกลงงั้นวันนี้เนี่ยยูก็ทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยอ่ะผมก็ทำให้แกจนเสร็จสรรพพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณยายก็เขียนเช็คให้ว่าคุณยายไม่มีเงินเนี่ยชั่วโมงละยี่สิบคุณยายบอกว่าวันนี้ไอให้ยูทำสองสองชั่วโมงก็ให้มาสี่สิบวันนี้ถือว่าเออยูมาทำแล้วเออมันเยอะนิดนึงนะคุณยายก็บอกงี้มันเยอะนิดนึงก็มีซักพงซักผ้าให้แกด้วยนะก็หลังจากนั้นก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ปก็เราโทรไปเบอร์คุณยายแล้วเบอร์คุณยายก็มีฝากข้อความไว้ว่า ให้โทรไปอีกเบอร์หนึ่งปก็เลยโทรไปไอโทรมาถามว่าจะให้ไปทำความสะอาดบ้านไหมลูกชายเป็นคนรับเสียงผู้ชายเขาก็บอกว่าเออขอบคุณนะ ไม่ต้องไปทำแล้วเพราะว่าตอนนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาลโบ๊ทนึกในใจโหยถ้าวันที่โบ๊ทไปนะโบ๊ทไม่ได้ทำความสะอาดบ้านให้คุณยายอ่ะ โบ๊ทต้องเสียใจมากๆเลยอ่ะเพราะว่า คุณยายอาจจะ เสียชีวิตแล้วก็ได้ไหมอ่ะเพราะคุณยายเขาไม่ค่อยแข็งแรงไงแล้วเขาก็แบบเดินก็ยังไม่ค่อยได้เลยแกก็บอกของแกเองว่าแกก็ไม่รู้ว่าแกจะอยู่นานแค่ไหนแกก็ไม่ได้อยากอยู่แล้วก็เหนื่อยเหลือเกินตั้งใจเอามาเล่าให้ฟังนะสามคนคุณฟังแล้วคุณได้อะไรจาก คุณยายสามท่านนี้บ้างคุณคิดอะไรได้บ้างสิ่งดีๆในการ ดำเนินชีวิตคุณเขียนคอมเมนต์ไว้ให้อ่านหน่อยนะถ้าคุณไม่อายที่จะแสดงความเห็นของตัวเองที่ไม่ใช่ด้านสวยอะ เพราะบางคนอาจจะไม่ได้คิดสวยๆแบบโอ๊ตไงโอ๊ตเป็นคนที่โลกสวยไง ขอบคุณนะคะที่มาฟังไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย